กลับเข้ามาสู่ห้องข่าวในช่วงนี้นะคะ ไปติดตามประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงข่าวรอบวันของเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
กรเครดิตยูเนียนแห่ง
นายสุทธิพงษ์ตันบุญยศิริเดชนายอำเภอแก่งกระจานร่วมประชุมสามัญใหญ่ประจำปีของสหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านซ่องวังจันทร์จำกัด เพื่อรายงานผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา โดยพบว่าปัจจุบันนี้สหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านซ่องวังจันทร์มีจำนวนสมาชิกสามัญ สี่พันแปดร้อยห้า คน สมาชิกสมทบ ห้าพันหกร้อย คน ซึ่งในการประชุมยังได้มีการมอบทุนการศึกษาให้กับ ยี่สิบ โรงเรียน มอบทุนสวัสดิการเพื่อการศึกษาแก่บุตรสมาชิก ห้าสิบ ราย มอบของที่ระลึกสมาชิกที่มียอดสะสมสูงสุด สาม อันดับ สหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านซ่องวังจันทร์เริ่มจัดตั้งขึ้นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีผู้สนใจสมัครเป็นสมาชิกครั้งแรก ห้าสิบแปด คน ทุนเรือนหุ้น ห้าพันสองร้อยหกสิบ บาท โดยให้บริการเดือนละครั้ง ต่อมาสมาชิกเพิ่มมากขึ้นจึงได้ย้ายที่ทำการไปที่ศาลาอเนกประสงค์ของหมู่บ้าน จนกระทั่งต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กลุ่มเครดิตยูเนียนมีสมาชิกกว่า สองพัน คน มีทรัพย์สิน สามสิบ ล้านบาท จึงได้จดทะเบียนเป็นสหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านซ่องวังจันทร์เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ สิบแปด เมษายน ตำรวจสภ.ชะอำได้เข้าตรวจสอบซากปลาโลมาที่เกยตื้นเสียชีวิตที่หาดชะอำ บริเวณชุมชนบ้านหนองแจง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี หลังจากได้รับแจ้งจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวในบริเวณดังกล่าวในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่พบเป็นปลาโลมาพันหัวบากเกยตื้นมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งวัน ไม่พบบาดแผลใหญ่ตามลำตัว พบเพียงรอยถลอกเล็กน้อย โดยปลาโลมามีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัม ยังไม่สามารถระบุเพศได้ เบื้องต้นได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ของสำนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมชายฝั่ง ให้เดินทางมาตรวจสอบซากปลาโลมาดังกล่าวแล้ว เบื้องต้นสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเพราะอากาศที่แปรปรวนในขณะนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิของน้ำอย่างรวดเร็ว จนเป็นสาเหตุทำให้ปลาโลมาเกยตื้นตาย
เอาพูดเล่นนะ
โรงเรียนอนันตลักษณ์การบริบาลหัวหินร่วมกับชมรมวิทยุชุมชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประชุมเตรียมความพร้อมจัดงานหัวหินรินน้ำใจสู่พี่น้องชาวใต้ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนที่สวนโผนกิ่งเพชรอำเภอหัวหิน ด้วยการจัดกิจกรรมออกบูธแสดงสินค้าต่างๆเพื่อรับเงินบริจาค เช่นการขายเสื้อของโครงการจำนวน หนึ่งพัน ตัว การขายตุ๊กตาแฮปปี้ดอลของโรงเรียนอนันตลักษณ์การบริบาลหัวหินการขายซีดีเพลงของศิลปินท้องถิ่น และการจัดคอนเสิร์ตของศิลปินท้องถิ่นและศิลปินเพื่อชีวิต โดยรายได้จากการจัดกิจกรรมดังกล่าวจะนำไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้โดยไม่หักค่าใช้จ่าย
คือถ้าเกิดอยาก อ๋อ อาจารย์
คณะกรรมการชุมชนนาพเนียดจัดทำบุญเลี้ยงพระเนื่องในวันสงกรานต์เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามที่ศาลากลางหมู่บ้านนาพเนียดหมู่ที่สองตำบลปานบุรีอำเภอปานบุรีโดยมีการทำบุญเลี้ยงพระมีพระภิกษุสงฆ์จากวัดปานบุรีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกทั้งยังได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้วมีประชาชนและผู้สูงอายุเข้าร่วมในพิธีกันเป็นจำนวนมากหลังจากนั้นได้ร่วมกันส่งน้ำพระพุทธรูปพระสงฆ์และรดน้ำผู้สูงอายุเพื่อขอพรจากผู้สูงอายุนอกจากนี้คณะกรรมการชุมชนยังได้มีการมอบของที่ระลึกให้แก่ผู้สูงอายุพร้อมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุซึ่งบรรยากาศภายในงานก็สร้างความรักความสามัคคีความผูกพันและสัมพันธไมตรีอันดีต่อกันสุดท้ายได้ร่วมรับประทานอาหารร่วมกัน โรงเรียนการกำลังสำรองศูนย์การกำลังสำรองจัดพิธีมอบรางวัลการประกวดข้อความเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในระดับประถมศึกษารางวัลชนะเลิศได้แก่เด็กหญิงเยาวเรศอิทธิบาลได้รับรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาทรางวัลที่สองได้แก่เด็กหญิงนิพาพัฒน์พุทธสมบัติได้รับรางวัล หนึ่งพัน บาทรางวัลที่สามได้แก่เด็กหญิงศศิวิมลสมฤทธิ์ได้รับรางวัล ห้าร้อย บาท ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้แก่เด็กชายปฐมชัยอินทิบาลได้รับรางวัล หนึ่งพัน บาทระดับมัธยมศึกษาตอนปลายได้แก่นางสาวรางคณาวัฒนวิสิทธิ์ได้รับรางวัล หนึ่งพัน บาทส่วนรางวัลชมเชยมี สิบเอ็ด คนได้รับรางวัลคนละ สามร้อย บาทจากนั้นได้มีการประกอบพิธีทำบุญเนื่องในวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยพระภิกษุสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลมีการทำบุญเลี้ยงพระและส่งน้ำพระพุทธรูปพระภิกษุสงฆ์สามเณรและรดน้ำขอพรจากรองผู้บัญชาการโรงเรียนการกำลังสำรองเพื่อความเป็นสิริมงคล ที่ศาลาอเนกประสงค์ชุมชนหนองไผ่หมู่ที่หนึ่งตำบลเขาน้อยอำเภอปานบุรีนายสุรศักดิ์เพิ่มเสมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลเขาน้อยประธานชุมชนหนองไผ่พร้อมคณะกรรมการชุมชนผู้นำชุมชนร่วมกันทำบุญตักบาตรเลี้ยงพระถวายสังฆทานอุทิศให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วโดยมีนางธัญวีศรีอ่อนนายกเทศมนตรีตำบลปานบุรีพร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลผู้สูงอายุและประชาชนเข้าร่วมงานโดยมีพระภิกษุสงฆ์จากวัดเขาน้อยมาเจริญพระพุทธมนต์ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลหลังจากนั้นได้ร่วมกันส่งน้ำพระพุทธชินราชพระภิกษุสงฆ์สามเณรรดน้ำขอพรผู้สูงอายุสำหรับการทำบุญเลี้ยงพระและส่งน้ำพระรดน้ำผู้สูงอายุของชุมชนหนองไผ่จัดขึ้นในครั้งนี้เป็นครั้งแรกเพื่อให้ประชาชนผู้สูงอายุได้ร่วมกันทำบุญและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้วและเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไป พันตำรวจโทเบญจรงค์สุบรรณภาสพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปรานบุรีได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ปิกอัพชนรถยนต์เก๋งที่บริเวณจุดกลับรถหนองสโหนถนนเพชรเกษมตำบลเขาน้อยมีผู้ได้รับบาดเจ็บจึงเดินทางไปตรวจสอบและนำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลปรานบุรีทราบชื่อคือนายอมรกระแบกซึ่งเป็นคนขับรถยนต์ปิกอัพหมายเลขทะเบียนบใบไม้ททหาร เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ประจวบคีรีขันธ์ซึ่งบรรทุกหมูมาเต็มคันโดยบริเวณด้านหน้าได้รับความเสียหายใกล้กันพบรถยนต์เก๋งหมายเลขทะเบียนสรศรีต่อเต่าหนึ่งสองหกหนึ่งกรุงเทพมหานครมีนายประสิทธิ์จินดาวุฒิกุลเป็นคนขับและได้ให้การกับตำรวจว่าขณะที่กำลังขับรถยนต์กำลังจะเลี้ยวกลับรถแต่ไม่ทันระวังรถที่ขับมาทางตรงจนทำให้เกิดเหตุขึ้น เกิดเหตุรถเก๋งหมายเลขทะเบียนกไก่ททงหกศูนย์ศูนย์สามภูเก็ตเสียหลักชนต้นไม้เกาะกลางถนนที่บริเวณถนนสายบายพาสชะอำปราณบุรีหลักกิโลเมตรสิบขาล่องใต้เลยแยกห้วยตะแปดประมาณสองร้อยเมตรโดยเหตุเกิดช่วงเย็นวันที่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่มูลนิธิได้นำผู้บาดเจ็บสองรายส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นทราบว่าผู้ขับรถคันดังกล่าวกำลังจะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดภูเก็ตขณะขับมาถึงจุดเกิดเหตุมีสุนัขตัดหน้ารถจึงได้หักหลบและชนต้นไม้จนได้รับบาดเจ็บ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบแปด เมษายน ตำรวจสภ.บางสะพานน้อยรับแจ้งเกิดเหตุรถยนต์กระบะชนต้นไม้ริมถนนเพชรเกษมหลักกิโลเมตรที่ สี่ร้อยสิบแปด ถึง สี่ร้อยสิบเก้า หมู่ที่หนึ่ง ตำบลช้างแรก อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะจอดอยู่ริมถนน โดยด้านหน้าชนต้นไม้ขนาดใหญ่พังเสียหายทั้งคัน และพบผู้บาดเจ็บหนึ่งรายเสียชีวิตสี่ราย เบื้องต้นทราบว่าคนในรถกระบะคันดังกล่าวอาจเดินทางไปเที่ยวสงกรานต์จังหวัดทางภาคเหนือ เพราะภายในกระบะบรรทุกเครื่องปั้นดินเผาที่ใช้ประดับบ้านมาเต็มคัน กระทั่งเมื่อรถแล่นมาถึงที่เกิดเหตุก็วิ่งตกริมถนนเพชรเกษมพุ่งเข้าชนต้นไม้ ไปพักกันอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะแฟนหมัดมวยไม่ควรพลาดนะคะ จะพาคุณผู้ชมนั้นไปชมผลการแข่งขันกีฬามวยที่อำเภอท่ายางค่ะ